สวัสดีครับใหม่นะครับ วันนี้นะครับใหม่ก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับอยากจะมอบให้เพื่อนของใหม่นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเขานะเขาชื่อว่านิว เราก็รู้จักกันมาตั้งแต่ป.6 ตอนนี้ก็อยู่ปี 4 แล้วนะครับ รวมๆก็ประมาณ10 ปีนะที่เป็นเพื่อนกันมา แต่หลังจากที่แยกย้ายกันตั้งแต่ม.6 นะเราก็ไม่ได้ค่อยได้เจอกันเลยนะครับแต่อยากจะบอกเสมอนะครับว่าเพื่อนคนนี้ยังรักนิวเหมือนเดิมและตลอดไปนะครับ และวันนี้เป็นวันเกิดของนิวนะใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายจะมอบให้นอกจากเพลงเพลงนี้นะครับลองฟังดูนะ ในวันนี้เป็นวันเกิดวันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉันคงไม่มีอะไรมากมายนอกจากอวยพรให้เธออยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉัน ขออะไรได้อย่างฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดีอย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี โลกมันวนเวียนเปลี่ยนผันและตัวของฉันไม่อาจอยู่เคียงข้างเธออย่างนี้ฉันอยากจะขอเมื่อไม่มีฉันดูแลตัวเองให้ดี และนี่นะครับก็เป็นเพลงนะที่แทนความรู้สึกและแทนสิ่งดีๆที่เรามีให้นิวนะและมีอีกเพลงหนึ่งนะที่ใหม่อยากจะมอบให้นิว และขอให้นิวมีความสุขมากๆนะครับสำหรับวันเกิดในปีนี้อย่าลืมบอกรักแม่นุ้ยนะ เพลงนี้นะครับใหม่ใช้แทนความรู้สึกทุกอย่างที่ใหม่มีตั้งแต่เราคบกันมารู้จักกันมานะ และ การที่เราเป็นเพื่อนกันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนิว ฉันไม่รู้ว่าหลัง จากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องเลิกลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เธอให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นยังไงก็ตามฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เธอให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ขอให้นิวมีความสุขมากๆนะครับและเพื่อนคนนี้ยังรักนิวตลอดไปนะ คิดถึงนะดูแลตัวเองด้วยสวัสดีครับ